บางครั้งสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นงานอดิเรกพอมันกลายมาเป็นงานจริง มันจะมีความลำบากของมันนิดนึง ถ้ามันเป็นงานอดิเรกเป็นโลกส่วนตัวที่เราสามารถที่จะหนีไปพักผ่อนหย่อนใจได้ แต่เมื่องานอดิเรกมันกลายมาเป็นงานจริงปุ๊บพอคุณต้องการที่จะหลีกหนีจากความเครียดจากการทำงาน งานอดิเรกเดิมอันนั้น มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจต่อไป ผมเคยทำอยู่นิตยสารเกมอะสมัยก่อนตอนเด็กๆเครียดจากที่เรียนเสาร์อาทิตย์เราเล่นเกมผ่อนคลาย แต่พอเราทำงานเกี่ยวข้องกับเกม ช่วงที่กูจะผ่อนคลายมากที่สุดคือกูจะไม่ยุ่งกับเกม กูจะออกไปดูหนังฟังเพลง ดังนั้น คนที่คิดว่าอยากที่จะเอางานอดิเรกมากลายเป็นอาชีพ อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนไว้ก่อนละกันว่าก็ต้องระมัดระวังนะ ยกเว้นอาชีพเดียวมั้งคือนักวาดอะ
ไม่จริงไม่จริงบอกเลย วาดรูปแบบทำงานกับวาดรูปเล่นมันไม่เหมือนกัน ถ้าแยกออกตรงนี้ได้ mindset มันได้แล้วอะงานจบที่ที่ทำงานกลับบ้านจะมาเล่นเกมจะวาดรูปเล่นอะไรก็ happy แหละอืมแต่
อืมอืม
มันมีปัญหาจริงๆในช่วงแรกๆโดยเฉพาะคนที่ทำงานใหม่ๆมันแยกไม่ได้ครับแล้วมันก็จะเกลียดวาดรูปไปเลย
อืม